สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM อัปเดตกับลูกปาสิโปไทยค่ะและในวันนี้นะคะลูกปาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆมาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยละค่ะจะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ Idoly Clinic Skin and Cosmetic s u g e r y เขารับรางวัลสุดยอดแห่งปีกับ Thailand Health and Beauty a w a r d 2022เรียกได้ว่า i d o l ล c c คลิ i c ศูนย์ศัลยกรรมและผิวหนังครบวงจรเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมและเทคนิคการผ่าตัดใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเกาหลีไต้หวันและสหรัฐอเมริกาจนมีชื่อเสียงโด่งดังในวงการศัละยะกรรมโดยล่าสุดนายแพทย์ชัดพลคงเฟื่องฟุง้งคุณหมอโอนซีอี o ลคล ตบเท้าเข้ารับรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปีสำหรับรางวัล Thailand Health and Beauty Award 2022รางวัลแห่งความภาคภูมิใจสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจด้านสุขภาพและความงามของประเทศกับรางวัล The Masterpiece Business ในสาขา The Masterpiece Business of Aesthetic Clinic ทีมข่าว IPM ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ชื่อหมออ้นนะครับนแพทย์ชัดพลงคงฟึง่งฟ้คงครัเป็นศัลยแพทย์ต,ตกแต่งเฉพาะทางนะับคือเป็นเป็นหนึ่งในเป็นแค่ตัวแทนนะฮะคือเป็นหนึ่งในแพทย์ทีมแพทย์ทีมอาจารย์แพทย์ของบริษัท idl medical group นะฮะตอนนี้เนี่ยเราเราเรา,เราทำคลินิกความงามรวมทั้งศัลยกรรมพลาสติกนะฮะชื่อว่า idoly clinic นะครับ main base on ตอนนี้เราอยู่ที่เป็นภูมิภาคอยู่ก็คือที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะฮะก็คืออยู่ภาคใต้นะครับ คือเราเริ่มที่เป็นคลินิกเล็กๆนะฮะสองสามูหาแค่นั้นเองนะครับประมาณ10ปีที่แล้วนะคะคือตอนนี้หมอหมอปรัชิสมาประมาณ10กว่าปีนะฮะเราเริ่มที่คลินิกเล็กๆก่อนนะครับทำสัญญกรรมเล็กแค่นั้นเองแต่ว่าตอนนี้เราได้ขยับขยายจนตอนนี้เป็นลักษณะศูนย์สัญญกรรมความงามของภาคใต้นะฮะตอนนี้เนี่ยเรามีคนไข้เรามีคนไข้มี ลูกค้านะฮะที่ให้ความเชื่อถือพวกเราเนี่ยประมาณแสนลายนะครับส่วนใหญ่เป็นคนไข้ที่อยู่ภาคใต้แต่ก็มีคนไข้ที่อยู่กรุงเทพนะฮะหรือดาราเน็ตไอดอลที่อยู่กรุงเทพยังบินลงมาทำกับเรานะฮะที่อยู่สุราษฎร์ธานีแต่ว่าบอกชื่อไม่ได้นะครับออตอนนี้เนี่ยเราเราขยายขยายจนเป็นศูนย์ศัลยกรรมที่มีห้องผ่าตัดใหญ่ในระดับเดียวกับโรงพยาบาลเอก,กชนนะฮะสามารถนอนแอดมิดได้นะครับมีคลินิกเล็ก ที่ส่งมาผ่าตัดกับเรานะฮะในระดับที่ส่วนใหญ่จะเป็นสายกรรมหน้าอกสายกรรมจมูกสายกรรมตานะครับสายกรรมยุบหนกแก้มตัดกรามนะฮะตอนนี้ก็จํานวนคนไข้ก็มีมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะประมาณ1,000 100, 0แรายขึ้นไปนะครับในในระยะเวลา10ปีที่ผ่านมานะครับก็ตอนนี้เราก็มีแผนที่จะขยับขยายในในส่วนของคลินิกไปเรื่อยๆนะฮะ จนตอนนี้เราได้ตั้งบริษัทก็คือบริษัท IDL Medical Group นะฮะก็มีแผนที่จะขยายให้ธุรกิจนี้เติบโตไปเรื่อยๆแต่ยังเบสออนจริยธรรมทางการแพทย์แล้วก็ความซื่อสัตย์ต่อคนไข้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคลินิกความงามผุดเป็นดอกเห็ดน,นะฮะแต่หมอเชื่อเสมอว่าถ้าเราซื่อสัตย์กับคนไข้นะครับซื่อสัตย์กับลูกค้านะฮะยังไงยังยืนหยัดอยู่ได้ต่อไปแน่นอนนะครับและสัญญาว่าจะ พัฒนาวงการความงามทางการแพทย์นะฮะพัฒนาวงการศิลกรรมให้ทัดเทียมหรือเหนือกว่าต่างประเทศนะครับให้ได้เพื่อไม่ให้เป็นที่น้อยหน้านะครับตอนนี้เมลี่แล้วเนี่ยเราเราเรามีเพจทาง a c e b o o k นะฮะก็คือเฟซของออยดอลี่คลินิกนะครับ,รบแล้วก็มีเฟซของตัวหมอเองก็คือตัวเป็นชื่อภาษาไทยนะฮะก็คือนายแพทย์ฉัดพลคง,งฟึง่งฟุ้งนะครับศัลยแพทย์พลาสติกนะฮะแล้วก็ ตอนนี้เมนเมนอยู่ที่สองช่องทางนี้นะครับอันนี้สําคัญมากเพราะว่า <Okay. S 1> คือเราคือเราจะเห็นเมื่อทางทางต่างประเทศเนี่หรือว่าเกาหลีเนี่ย <Okay. S 1> เขาจะทําอย่างละนิดละหน่อยเนาะ <Okay. S 1> อย่างจมูกเนี่ยเขาจะไม่ได้ทําแบบแหลมพุ่งเร์นะแต่เขาทําทุกอย่างให้ฮาร์โมนีสค่ะำว่าฮาร์โมนีสคือทุกอย่างนี้ต้องรับกันแต่จะแตกต่างกับในเมืองไทยบ้านเราเราจะเห็นว่าถ้าจะทําจมูกเนี่ยต้องทําให้แหลมให้พุ่งไปเลยใช่ไหม <Okay. S 1> แต่ว่า ทาง IDL Medical Group เราคิดเสมอว่าความงามเนี่ยมันไม่ได้อยู่ขึ้นที่อวัยวะเดียวใช่ไหมฮะทุกอย่างต้องฮาร์โมนีสกันต้องรับกันหมดเพราะงั้นหลักการของหมอคือต้องเป็นธรรมชาติต้องรับกันทุกส่วนต้องเป็นธรรมชาติและที่สำคัญต้องปลอดภัยต้องถูกต้องตามหลักหลักการทางการแพทย์คือคือทาง IDL Medical Group เนี่ยเราจะไม่ได้เน้นเอาการตลาดมานำมานำทางการแพทย์นะฮะมันจะต่างกับที่ไนกอื่นๆหลายที่ แต่ทางตัวหมอที่เป็นตัวแทนของทีมแพทย์เนี่ยหมอจะบอกหมอทุกคนเลยบอกอาจารย์แพทย์ทุกคนเสมอว่าทุกอย่างต้องเบสออนสิ่งที่เราเรียนมาต้องเบสออนจริยธรรมทางการแพทย์ต้องอย่าให้อิทธิพลของการตลาดมาันมาชักจูงความเป็นหมอของเราได้เพราะนั้นหมอหมอเชื่อว่าถ้าเรายึดตามหลักการนี้หมอเชื่อว่าคนไข้เขาจะรู้เองเขาจะรู้เองว่าว่าที่เราเนี่ยคือคือ ตั้งใจจะมอบสิ่งที่ดีให้คนไข้จริงๆนะครับ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปานํำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรถครบทุกเรื่องจริงๆเลยละคะ่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM อัปเดตเลยละคะ่ะสำหรับวันนี้ลูกปาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีคะ่ะ